สิ่งที่ผมเห็นครับ ผมเห็นว่าคนคนนั้น เขาไม่ใครก็ไม่รู้
ประกอบเครื่อง
เมื่อโรงพยาบาลบอกว่า ผมก็เลยเดินไป
นะครับ
หลังจากนั้น ไม่ได้
ทีนี้เราประกบเข้าแล้วนะครับ
เฮียรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไง
ประกบเข้าแล้วเราจะมาลอง test เกียร์กันก่อน
เดี๋ยวผมเข้าไปดูอีกทีครับ
ก่อนที่เราจะได้ไม่ผิดพลาด
ผมจะไปขอโทษเขา
นะครับ
ผมจะทำให้ได้ครับพี่
เราก็ลอง test เกียร์กัน หมุนนี่นะครับ อันนี้เกียร์ว่างนะครับ
ผมเลยกลับไปที่บ้านของเขาใหม่
เกียร์ว่าง เกียร์ว่าง
แต่วันนั้นที่ไป
สังเกตจากถ้าเป็นเกียร์ว่างนี่สเตอร์มันจะไม่หมุนด้วยนะครับ
หลังจากผมจอดรถ
สเตอร์มันก็จะไม่หมุนนี่ครับ
ค่อยๆเดินเท้าเข้าไปเงียบๆเมื่อเดินเข้าไปแล้ว
ถ้าเราหมุนตัวนี้สเตอร์จะหมุน ใส่เราใส่ไปเกียร์หนึ่งนะครับ
ในคราวนี้
สเตอร์มันจะหมุนด้วย อันนี้คือเกียร์หนึ่งนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่หน้าบ้าน
เกียร์หนึ่ง
เป็นผู้หญิงผมยาว
เกียร์สอง
ผิวพรรณค่อนข้างดี ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น
เกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะครับ
ดูน่ารักมากครับ ผมเลยถามเขาว่า
เกียร์สี่นะครับ
เฮียสออยู่หรือไม่
เกียร์ว่าง
ผมจะมาขอโทษเฮีย
แสดงว่าเราประกอบเกียร์
และจะเอาราคาใหม่มาให้ดู
เฟืองเกียร์ไม่ผิดนะครับประมาณนี้นะครับ
เลยอยากจะขอซื้อด้วย อืม
เช็คเราจะได้รู้ เราจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ในการประกอบ
อ๋อ เขาไม่อยู่ครับ
เครื่อง อันนี้จะเป็นบล็อกพวก
ช่วงบ่ายๆน่าจะกลับ
บล็อกเครื่องเครื่องดีมร้อยนะครับนี่นะครับ รหัสสี่
เขาเอาน้ำมา
สี่ร้อยนะครับนี่ครับ นี่เรา ประกอบชุดฝาเข้าแล้วนะครับ นี่เราก็ประกอบชุดบนเสร็จแล้วเหลือฝั่งคลัตช์นะครับ เหลือฝั่งคลัตช์ ชุดบนก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา ไปพบกันอีก อี พี หน้าฝั่งคลัตช์นะครับ